สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนเข้าสู่รายการ Toytopia Play Box กันอีกแล้วนะครับผมนะแล้ววันนี้ผมอากิ Toytopia อยู่กับพี่เอกนะครับผมสวัสดีครับพี่เอก
สวัสดีครับอากิสวัสดีครับ
ครับผมอ่าแล้ววันนี้นะครับเราจะมารีวิวของที่มาจาก Abyss Studio อีกนะครับผมอ่าเรียกได้ว่าอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับ
อีกครั้งหนึ่งครับผม
อันนี้มาจากซีรีส์การ์ตูนที่ดังมากในอดีตเลย
ครับผม
นะครับผม
และสำหรับคอลเลกชันวันนี้เนี่ยจะเป็นคอลเลกชันที่เรียกว่า Death Note
ครับผม
นะครับเป็นแอนิเมะดัง
โอ้โห
ต้องบอกว่าตอนที่แอนิเมะเรื่องนี้เรียกว่าเป็นแนวภาพยนตร์แล้วกันตอนแรกที่พี่มารู้จักภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องเรียกว่าเดินเข้าโรงหนัง
เดินเข้าโรงหนังเลย
แบบไม่ได้คิดอะไรมาก
อ่าครับ
ไม่ได้คิดอะไรมีหนังญี่ปุ่นมีภาพยนตร์ญี่ปุ่นเรื่อง Death Note แต่เป็นเวอร์ชั่นคนแสดงเดินเข้าไปปุ๊บแบบขำๆอะว่างโอ้โหเชื่อป่ะหลังจากไปดูนี่ช็อกช็อกคือคือพล็อตมันน่ะน่าสนใจมากเป็นพล็อตที่ต้องเรียกว่าในยุคนั้นที่ที่หนังภาพยนตร์นี้ออกมันแหวกแนว
คนแสดง ครับ ครับ ใช่
หลังจากดูภาพยนตร์เสร็จถึงจะไปย้อนหลังติดตามดูตัว comic ตัวมังงะของเขาไปซื้อมาทุกตอนทุกเล่มเลยมานั่งอ่านว่าเฮ้ยจริงๆอย่างที่เราทราบกันนะฮะว่าพอไปเป็นมังงะมันก็จะเป็นแบบนึงนะแต่พอมาสร้างผลิตมาเป็นภาพยนตร์มันก็จะเป็นอีกรูปแบบนึง
อ่า ใช่
เอาว่าไปตามนะครับซึ่ง
ครับผม
ในเวอร์ชันมังงะก็ต้องเรียกว่าโอ้โหมันเข้มข้นมันสนุกหลังจากนั้นไปทำเป็นซีรีส์เอาไปว่าตามมาตลอดมีซีรีส์ด้วยถูกไหมตามมาตลอดเลยครับสำหรับเวอร์ชัน
เป็นซีรีส์ ใช่ครับ
Death Note แล้วก็ทาง Abyss Studio เนี่ยก็อย่างที่ที่เราเคยคุยกันมาแล้วเนาะว่า Abyss Studio เนี่ยมีลิขสิทธิ์มากมายหนึ่งในนั้นสำหรับตลาดเอเชียเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ
ครับผม
Death Note นี่แหละแล้วสินค้าที่เรามาโชว์วันนี้ก็จะเป็นแค่ในหมวดหมวดหนึ่งในหมวดของที่เราเรียกว่า
อืม
figure ซึ่งตรงนี้เขาจะมีตรงโลโก้ตรงนี้อยู่นะฮะนี่ฮะ เอส เอฟ ซี นะครับ Super Figure Collection ซึ่งจะเป็นหมวดของเล่นของสะสมแต่นอกเหนือจากนี้ซึ่งซึ่งเราทราบกันดีนะว่า
ครับผม
Abyss เนี่ยเขาจะมี category มากมายเลยไม่ว่าจะเป็นพวงกุญแจกระเป๋าหรือ stationery เพื่อของใช้ของอะไรเต็มไปหมดเลย แต่วันนี้ที่เราจะมาเจาะเป็น category ที่ต้องเรียกว่ามาแรงมากก็คือหมวดของ เอส เอฟ ซีส่วนรายละเอียดข้างในจะเป็นยังไง
ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับงั้นอากิงั้นเรามาเริ่มจากตัวแรกเลย L
อ่า ครับผม
L ก็เป็นหนึ่งหนึ่งในเรียกว่าอะไรตัวละครหลักหรือพระเอกนะครับเพราะเรื่องนี้ต้องบอกว่าไม่รู้ว่าลุคเป็นพระเอกหรือ
อ่า
L เป็นพระเอกหรือใครเป็นคือเยอะไปหมดเลย
หลายเยอะมากตัวละครสำคัญ
นะครับแต่เอาเป็นว่าวันนี้ที่อยู่บนโต๊ะกับเราวันนี้จะเป็น L ละ
ครับ
นะครับอันดับแรกเลยนะครับอากิก็คือดูจาก packaging ก่อน packaging อย่างข้างนอกเนี่ยก็จะเป็นแนวดำๆมันก็จะได้อารมณ์ของ Death Note นะครับ
เด่นใช่ครับ
ข้างล่างนี่ชัดมากเฮ้ยกล่องน่าเก็บเพราะว่ามันจะมองเห็นตัวโลโก้ L เลยคือมันชัดแล้วก็ทำเป็น
อ่า
blister box ก็คือเป็น window box ก็คือว่าแฟนๆเนี่ยสามารถจะเห็นตัว L เนี่ยจากข้างหน้าได้เลยนะครับเพราะว่า packaging บางแบรนด์เนี่ยเขาจะแบบทำเป็นกล่องปิดไงอันนี้ต้องเรียกว่าเป็นเวอร์ชันกล่องเปิดนะครับเพราะฉะนั้นสามารถที่จะเห็นตัว
อ่าโดยที่ไม่ต้องแกะ ครับ อืม
figure จากข้างนอกได้เลยแล้วก็จะมีตัว เอส เอฟ ซี อ่าตรงนี้นะฮะก็คืออย่างที่พี่บอกนะครับเป็น Super Figure Collection นะครับก็จะมี
อืมครับผม
Key Art ของ L อยู่ตรงนี้ พอหันมานะครับด้านหลังก็จะเป็น Key Art ที่มาจากตัวมังงะละตัวการ์ตูนเขาเลยก็คือจะมี
อ่า
L อยู่ตรงนี้ด้วยแล้วก็มาข้างหน้าอีกทีหนึ่งทีนี้เรามาดูข้างในกันเลยดีกว่า
ครับ
โอเคครับ อากิเรามาแกะมาแล้ว และนี่คือ
อ่า
L เอส เอฟ ซี ของทาง เอ บี Studio ต้องเรียกว่าเท่าที่จับงานมาหลายงานรูปแบบเนี่ย อันนี้เกินคาดอันนี้ต้องต้องบอกว่ากับราคาของเขานะ
เกินคาดจริงๆราคาเท่าไหร่พี่อืมจำไม่ได้ละ
อันนี้อากิจำราคาได้ไหม อันนี้น่าอยู่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาท
ฮะ
พันบวกลบพันหนึ่งพันหนึ่งพันสองแต่เอาเถอะหนึ่งพันน่ะพอคุณพูดถึงราคา หนึ่งพัน กับตัวงาน อยากให้มาดูได้ใกล้ๆถ้ามาดูได้
อ่ะมาดูใกล้ๆกันเลยนะครับ
ยังว่านึกนึกว่างานเรซินคือทั้งน้ำหนักอากิจับ่ดูก่อนน้ำหนัก
ใช โอ้โห
นะครับ
มีน้ำหนักจริงนะครับ
มันมันมีน้ำหนักมันดูพรีเมียม
ครับ
เวลาของที่มันพรีเมียมเนี่ยมันจะเห็นจากรายละเอียด อันนี้ให้เห็นถึงตัวเก้าอี้นะฮะถ้าอากิเห็นเนี่ย
อ่า
นะครับหรือถ้าแฟนๆเห็น
มีการลงรายละเอียดของเก้าอี้ดีมาก
คือคุณจะเห็นว่ารายละเอียดของตัวเบาะเบาะที่ L เขานั่งเนี่ยมันยังอุตส่าห์แกะออกมานะ
ครับ
<laughs> ว่ามันเป็นเหมือนเหมือนนึกออกมาเป็นลายผิวบนหนังของเบาะนะครับอันนี้คือรายละเอียดหรือแม้ตัวเก้าองเก้าอี้ตัวลายของเขา
อ่า ใช่ครับ แล้วมีลายแกะสลักอีก
มันมีการก่งการแกะอะไรอย่างนี้กับราคา หนึ่งพัน น่ะนะครับแล้วต้องบอกว่าพอพี่มานั่งจ้อง L ลึกๆแล้วเนี่ยหลอนคือเฮ้ยมัน
มันเหมือนมาก
มันดึงตัว character ออกมาจากตัวตัวมังงะตัวแอนิเมะเขาได้เลย และ pose pose นี้เป็น pose ที่ต้องเรียกว่าคลาสสิก
ท่าประจำเขาเลย
มันเป็นยังไง pose นี้เป็นไงอากิ
อ่ะอันเนี้ยนะครับผมคือเป็นท่าเอกลักษณ์ในการนั่งของ
ครับ
L เลยซึ่งตอนนั้นนะคือหลายๆคนที่เห็นเนี่ยแบบเฮ้ยมันนั่งไปทำไมในนี้เพราะว่าทางทางที่มันเป็นเก้าอี้คนปกติก็จะนั่งแบบทั่วไปแต่ L นี่คือนั่งอย่างนี้เลย
ชัดเนาะช่วงแรก
และชัดมาก <laughs> ใช่ช่วงแรกเลยนะครับผมและ
เด่น
L เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะติดของหวานมากนะครับผมยิ่งตอนสืบสวนคดีหรือว่าใช้เวลาเอ่อความคิดเนี่ยเขาก็จะเอานิ้วขึ้นมากัด
พี่จำท่านี้ได้ถ้า อี คิว สั่ง อีคิว
อ่า
สั่งอย่างนี้ฮะ
เอ้ย
L นี่จะอมนิ้วโป้ง
เอานิ้วโป้งกัดเล็บ
คือเวลาเขาอมนิ้วโป้งนี่คือแบบเฮ้ยโอ้โหคือคือมันแบบ
มันต้องมีอะไรพีคๆออกมา
เออพีคมันเฮ้ยมันจะหาอะไรมาต่อกรกับใครไลท์เฮ้ยมันต้องทำยังไงนู่นนี่อะไรยังไงเฮ้ยเท่เท่
อ่า ไลท์ใช่ อ่ะ และ เนี่ยคือแบบที่เป็นแอนิเมชันแล้วก็มังงะแต่ในส่วนของตัวหนังที่ฉายเมื่อปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยประมาณนะครับผมตัวของ
ครับ ครับ
L เนี่ยนักแสดงอ่ะก็คือคุณมัตสึยามะเคนิจิซึ่งตอนนั้นน่ะคือเรียกได้ว่าเป็นขวัญใจสาวๆเลย
ใครอะไลท์หรือแอลคนไหนขวัญใจจริงๆทั้งสองคนเลยนะ
ทั้งสองคนเลย
เฮ้ยคือหั่นกันไม่ลงอะทั้งสองคนเนี่ยคือ character เด่นอะ
หันไม่ลงเลย คือเขา
ทั้งสองคนเนี่ย
มีการแสดงที่ดีเยี่ยมมากเลยนะครับผมทางคุณเคนนิจิเนี่ยคือเขามีการดึง character ในจากมังงะออกมาได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยและในส่วนของตัวเอ่อนักแสดงไลท์เนี่ยก็คือคุณทัตสึยะฟูจิวาระนะครับผมโหดังมาก
โอ้โหคนนี้ดังคนนี้ดัง คนนี้นี่
อืม
J-pop Idol
อ่า
คนนี้ดังมาก
สาวๆกรี๊ดเลยนะครับผม
นะครับซึ่งทาง เอ บี Studio เนี่ยนะฮะตอนแรกเนี่ยเขา launch ตรงนี้ออกมาก่อนเดี๋ยวเราจะมาดูอีกตัวหนึ่งตัวข้างๆพระเอกอีกคนหนึ่งไม่รู้พระเอกหรือผู้ร้ายนะครับอีกตัวหนึ่งคือลุคแต่ตัวนี้เป็นต้องเรียกว่าเป็น
อ่า
High End Figure แล้วกันผมขอเรียกว่าเป็น High End Figure เลยส่วนสูงนะครับอากิอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด เซน
สิบเอ็ดเซน
นะครับเผื่อเผื่อมองในทางจอเนี่ยมันจะไม่ชัดอันนี้ชัดๆกันเลยว่า จากตัวพื้นเก้าอี้มาถึงตัวตัวผมเขาเนี่ยสูงที่ประมาณ สิบเอ็ด เซนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เรากำลังนั่งนั่งโต๊ะทำงานเนาะ
อืม ครับ
พี่ว่านะสมมุติเอาไปเป็น decoration นะฮะ
สวยผมว่าสวยงามเลยอ่า
วางอยู่ เฮ้ยมันมันมันกำลังโอเค
กำลังดีไม่ใหญ่ไม่เล็กไปด้วยนะครับ
กับการ ใช่ แล้วถ้าเราชื่นชอบ character ของ L พี่ว่าเอามาเป็น
L
prop เป็นการตั้งโต๊ะอะไรเงี้ยคือเฮ้ยกำลังดี
ดูดีเลยนะครับ
นะครับแล้วรายละเอียดงานขอย้ำอีกทีอากิ หนึ่งพัน บาท
คือแบบกับรายละเอียดอย่างนี้คือผมว่ามันดีมาก
นะครับ งั้นเราไปดูตัวต่อไปเลยดีกว่า
จัดไปพี่
โอเคตัวต่อไปครับ โอ้โหนี่ก็
ถ้าไม่มีเขาเนี่ยเรื่องนี้ไม่มีทางเกิดเลย
ตัวกวนป่ะ
โหสุดๆพี่
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันอะไรอ่ะปีศาจป่ะ
ยมทูต
เออยมทูตเป็นยมทูตที่แบบทั้งกวนแต่เขาว่าได้น่ากลัวนะแต่ character ที่ในตัวมังงะมันออกมาตอนแรกนี่ก็แบบเฮ้ยมันใช่พี่ว่ามันเหมาะกับเทรนด์รุ่นใหม่แต่ในส่วนของ
อ่า น่ากลัวมาก
เอ บี Studio เนี่ยพอเขาทำตัวนี้ออกมาเนี่ยต้องบอกว่าตัวนี้นะครับอากิมีทั้งหมดสองเวอร์ชันด้วยกัน Okay.
มีสองเวอร์ชันเลยโอ้
ครับอันนี้เป็นเวอร์ชันแรกก็คืออย่างที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นตัวของลุคในเวอร์ชันนี้นะครับเวอร์ชันที่สองคล้ายกันเลยฮะอากิแต่เป็น glow in the dark เพราะฉะนั้น
Go in the Dark นี่มันเป็นยังไงพี่
ก็คือสมมติมีไฟอะไรมาส่องหรือกลางคืนเนี่ย
ครับ
หลังหลังจากเราปิดไฟเนี่ยมันก็จะ glow in the dark เป็นสีเขียวๆหน่อยก็จะมีเทคนิคลูกเล่นแต่สืบเนื่องมาจากตัวนี้นะครับขอเริ่มเริ่มนี้ก่อนคุยเรื่องราคาก่อนดีกว่าอากิ
อ๋อ อ่ะผมเดาว่าขนาดเนี้ย
ตัวนี้เท่าไหร่อ่ะตัวนี้นะ หนึ่งพัน นะจำได้ไหมอ่ะตัวนี้
อ่าครับ ผมเดาว่าสองพัน
ใกล้เคียง สองพัน นี้ถูกครับแต่ได้ประมาณเกือบสองตัว
สองตัวเลย
ไม่ใช่ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย คือต้องบอกว่าเฮ้ยช็อกนะตัวนี้ หนึ่งพัน พันหนึ่งร้อย พันหนึ่งร้อย
ครับ
ตัวนี้ตกประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาท
โอ้ยถูกนะพี่
นะครับแต่อยากให้อากิเห็นถึงรายละเอียดของตัวตัวตัวละครเขาตัวฟิกง figure อะไรเขาคือเฮ้ยละเอียดมากทีนี้เรามารีวิวกันหน่อยแต่ต้องบอกว่าสองตัวนี้จริงๆในในภาพยนตร์เนี่ยเขาไม่ได้คู่กันนะถูกไหม
ใช่ครับ
พอลูกก็ต้องคู่กันฮะคีระคีระ
คีระอ่าฉายา
ยมทูตเขาเป็นยมทูตอ่าเขาต้องอยู่ด้วยกันซึ่งไอตัวตัวตัว Light นี่เรายังไม่มีนะยังไม่ได้ทาง เอ บี เอส ยังไม่ได้ส่งให้เราแต่ตัวเนี้ยก็คล้ายๆกันนะเป็นท่านั่งจริงๆไม่เกี่ยวกันนะบังเอิญอันนี้นั่งอยู่บนหัวกะโหลกเป็นไงฮะ
ซึ่งด้านเนี้ยถ้ามองดีๆเนี่ยมันจะเหมือนแอปเปิลที่ถูกกัดแล้วอ่า
อื ม
ซึ่งยมทูตลุกเนี่ยชอบแอปเปิลมาก
ชอบ Apple
โอ้โหสิ
ไม่ชอบซัมซุง
ไม่ชอบ
ชอบ Apple
สูงสูง
โอ้โหอ๋อชอบชอบชอบ Apple โอเค
แล้วอันเนี้ยพี่เอกคือผมอะลองจับดูนะตอนแรกอะผมนึกว่ามันเป็นโพลีสโตนเนี่ย
พี วี ซี พี วี ซี พีวี
อ่า
ซี แข็งอย่างดี
อย่างดีเลยคือแบบอันเนี้ยตอนแรกผมกลัวว่าเฮ้ยมันจะหักเปล่าสรุปหายห่วงเลยเรื่องหักเนี่ย
คือพี่จะบอกว่าส่วนใหญ่เวลางาน พี วี ซี เนี่ยความละเอียดมันจะยากครับเพราะว่ามันเป็นการเทมงเข้าไปในโมโมเนี่ยตัวโมตอนที่ไปผลิตเนี่ย
อ๋อ ครับ
มันจะต้องแบบ sharp มากอ่ะมันจะต้องละเอียดมันต้องคมกริบการที่คุณจะได้ให้งานออกมาคมกริบอย่างเงี้ยยากนิดหนึ่งต้องเรียกว่าไม่ก็ต้องดูตรงเข็มโคงเข็มขัดหรือลายแกะข้างหลังลองดูข้างหลังเขานะฮะเก็บรายละเอียดมาก
อ่า โอ้โห ดีมากเนี่ยคือแบบคือตรงโซ่เนี่ยคือเป็นเส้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 นเลยนะ
ใช่ ตรงนี้ดีกว่าตรงกระเป๋าอากิเห็นไหมถ้ากล้องซูมเข้ามานะโอ้โหคือมันรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอ่ะ
เล็กนิดเดียวแต่เก็บแบบอื้อหือ
โอ้โหพันกว่าบาทนี่ต้องเรียกว่าไอเนี้ยตัวเนี้ยสุดยอด เดี๋ยวเราอาจจะให้ทางทีม Toytopia Playbox ของเราเนี่ยไปเจาะแบบหมุนอะไรรายละเอียดอะไรอีกทีหนึ่งแต่ สอง ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นตัวที่แบบเฮ้ยต้องมี
ต้องมีจริง
แล้วถ้าท่านใดที่ชื่นชอบอีกเวอร์ชันหนึ่งก็จะเป็นเวอร์ชันที่เรียกว่า Glow in the Dark แต่อย่างที่บอกเองนะครับ ทาง เอ บี Studio นี่เป็นเป็นแค่หมวดเดียวนะ ถ้าใครที่ชื่นชอบไม่ใช่แค่ L กับตัวลุคแต่ถ้าชื่นชอบในตัวแอนิเมชันนะครับในตัวแอนิเมะของตัว Death Note ต้องบอกว่ามีหลากหลายหมวดหมู่ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าพวงกุญแจนี่น่ารักมากพี่เห็นแล้วนะครับงั้นแฟนๆ
ๆอืม โอ้โห
ท่านใดที่ชื่นชอบในส่วนของหมวดหมู่อื่นๆ สามารถที่จะเข้าไปดูในเว็บไซต์ของทาง เอ บี Studio หรือทางเว็บไซต์ของ Toytopia ได้เลย
ครับผม
นะครับต้องเรียกว่างานเทพอ่ะทีนี้เราควรจะวาง สอง ตัวเลยไหม
อ่ะดีพี่
เอออย่างนี้ฮะ
อ่า
ให้จะเห็นเห็นถึงขนาดขนาด ลืมไปเลยฮะอากิส่วนความสูงของของของทางลุกเนี่ย
อืมเท่าไหร่พี่
จะสูงประมาณ สามสิบ เซน ยี่สิบเก้า
สามสิบ
ยี่สิบเก้าจุดหก
ยี่สิบเก้า โอ้โหสามสิบอ่าตีไปสามสิบ
ก็ประมาณสามสิบเซนน่ะ โอ้หลอนไหมหลอน
หลอนอันเนี้ยคือถ้าหากว่าเอาไปตั้งโต๊ะข้างเตียงเนี่ยตื่นมานี่ผมตกใจฮะ
เออแต่มันอลังการดีนะฮะ
อลังการด้วยแบบอื้อหือ
คือคือมันเป็นงานที่มันไม่ใช่ figure นะฮะต้องบอกมันไม่ใช่ figure figure ก็คือขยับได้นะครับแต่คำว่ามันคือโมเดลแล้วกันโมเดลคือตั้งแล้วจบ
อ่าเป็นโมเดล
อันนี้อยู่ในหมวดที่เรียกว่าตั้งแล้วจบ
ครับ
ซื้อมาแกะกล่องตั้งปุ๊บสวยเลยหล่อด้วยตัวมันเองเพราะฉะนั้นเวลาคนทำโมเดลเนี่ย
อ่า
pose สำคัญต้องเลือก pose ที่เวลาแฟนๆหรือ เอฟ ซี มองแล้วปุ๊บเฮ้ยเขาจะนึกถึงตัวละครในในหนังที่เขาดูมาเพราะฉะนั้นตอนที่เวลาคนทำงานที่เป็นงานโมเดลเนี่ย
อ่า
pose ท่าต่างๆเนี่ยต้องเลือกให้ดีต้องเลือกให้ถูกนะครับต้องโดนใจแฟนๆหรอว่างั้นเถอะ
ครับ ครับผมและนี่คือ เอส เอฟ ซี Super Figure Collection Death Note นะครับผม แฟนๆ ที่สนใจสินค้า สอง ตัวนี้ก็สามารถติดตามแล้วก็สอบถามได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับผม และสำหรับแฟนๆ ที่ชื่นชอบคลิปดีๆ แบบนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Toytopia Playbox นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปรีวิวต่อๆไปสำหรับวันนี้ผมและพี่เอกต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ